ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกมการเยี่ยมเยียนของฮาคุดะหรือว่าชื่อญี่ปุ่นน่าจะเป็นฮาคุดะโนะซึมาโดอิซึ่งเป็นเกม rpg Maker นะครับ แปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยด้วย ก็เกมนี้เป็นเกมสั้นๆนะครับ ที่ผมเห็นมาจากเพจ Whatever Zone ก็เป็นเพจเกม rpg Maker อะไรพวกนี้ครับ แปลเป็นภาษาไทย ปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้หยิบเกมจากเพจนี้มาเล่นเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทางเพจแปลออกมาครับ เขาเขียนว่าเป็นเกมสั้นๆ เล่นประมาณ ห้า นาทีจบครับ ก็เรา เราไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายแล้วเนาะ เพราะว่า ห้า นาทีจบก็คงไม่มีอะไรให้ลึกซึ้งมาก แต่ว่าก็ยังหยิบมาเล่นครับ เพราะว่าเหตุผลที่ดูดีก็คืออยากสนับสนุนเพจเขาครับ เพราะว่าเขาอุตส่าห์แปลเกม rpg Maker ออกมา ช่วงนี้เนี่ยที่ไม่ค่อยมีเล่นเพราะว่าจริงๆเกมอ่ะมันมีนะครับ มันมีเป็นภาษาญี่ปุ่นไง หลายเกมเลยที่น่าเล่น เราแต่ว่ามันไม่มีคนแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาไทยให้เราเล่นครับ ซึ่งถ้าผมเอาญี่ปุ่นมาเล่น ผมก็อ่านไม่ออกเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ไม่รู้ไม่รู้เนื้อเรื่องก็จะไม่สนุกอะไรอย่างงี้ครับ เกมนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งครับที่ตื่นขึ้นมา อยู่ในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราก็ต้องหาคำตอบครับว่าเด็กสาวคนนี้ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าระหว่างที่เราหาคำตอบอยู่และยังไม่ทันรู้อะไรเนี่ย ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งครับมาเคาะประตูอยู่ที่หน้าบ้านของเรา เขาเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ก็เกมนี้น่าจะไปอิงจากตำนานสักอย่างของญี่ปุ่นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตำนานไหนเลยหาประวัติมาเล่าไม่ได้ <laughs> แย่เหมือนกันนะ โอเค มาลุยกัน จะตั้งชื่อตัวละครหลักว่าอะไร ใช้ชื่อเริ่มต้นตั้งชื่อเองได้ด้วยเหรอ อ่า ป้อนชื่อตัวละคร ชื่อ อ่า ชื่อไอโตะคุง มันมันเป็นผู้หญิงเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ครับ ตัวละครเกมนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะ เห็นแค่รูปเหมือนกัน ไอโตะเย่เสร็จสิ้น ทำดีมาก ไม่ต้องเอียงคอเล่นเนี่ยใจเย็น โอเค จะตั้งตัวละครชื่อตัวละครหลักว่าไอโตะครับ เรียบร้อย เรียกไป หืม โอ้ เปิดเกมมาความประทับใจได้อยู่ครับ อ๋อ คุณจะทำอย่างไร อ่านจดหมายหรือว่าไม่ทำ อ่านดิ รออะไร เทพแห่งหุบเขา จำแรงกายเป็นมนุษย์ แล้วเคาะประตู ว่ากันว่าแท้จริงแล้ว รูปร่างของมันเป็นสัตว์ประหลาดน่าเกลียดน่ากลัว ถ้าหากทำให้เทพแห่งหุบเขาพิโรธ แม่น้ำจะถูกกลืนกิน ภูเขาจะพังทลาย ท้องฟ้าจะถูกบดบัง ด้วยพลังของเทพแห่งหุบเขา ดังนั้นอย่าได้ทำให้เทพแห่งหุบเขาพิโรธเป็นอันขาด เทพแห่งหุบเขา แล้วอะไรที่จะทำให้เทพแห่งหุบเขาพิโรธอ่ะไม่บอกเราเลย ไอ้มีถุงขยะครับ นี่อะไรอ่ะ ดอกไม้เหี่ยวเฉา เมื่อกี้เขาว่าไงบ้างนะจำไม่ได้ละ อะไรจะพังทลายบ้างฟ้าถล่มดินทรายเอ้ยนี่มันเหมือนมีรอยอะไรอยู่ที่กำแพงนะ มีรูอ่ะคนไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดประตูเลื่อน มีบางอย่างติดชะงักอยู่ข้างในเอ้าติดเปิดไม่ได้อีกอะไรเนี่ยตรงนี้เปิดได้ไหม ดูเล่นชักบนซนก่อน <laughs> น่ารักเชียวโดดไม่ถึงด้วย ดูข้างล่างก็ได้ โอ้ แล้วไงอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม อ่าไม่ทำอะไรแล้วกัน แจกันดอกไม้นั่งดู ไปข้างนอกไปตามลูกศร ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนด้วย มองผ่านรอยแยก จัดไป มองไม่ถึงอ่ะ ที่พื้นนี่อะไรอ่ะ อ่านจดหมายเป็นเกมแปลกๆฮะระบบแปลกอ่ะ ทำไมไม่ลองปลดเปลื้องภาระที่เจ้าต้องแบกรับเอาไว้ล่ะ ว่ากันว่าท่านเทพแห่งหุบเขาโปรดปรานสาเกเป็นอย่างมาก รินมันลงในภาชนะและถวายให้ท่านเสียสิ เธอเป็นเด็กฉลาดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเธอน่ะต้องทำได้สำเร็จแน่ใช่ไหม ได้จดหมายฉบับที่สองแล้วก็มีเก้าอี้ตรงนี้น่าจะลากไปได้ครับผมว่านะ อ่าหยิบขึ้นมานี่ไง แล้วก็วางตรงนี้ถ้าจำไม่ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะวางเก้าอี้ ป๊าบง่าไง เห็นตั้งแต่ก่อนอ่านจดหมายแล้วครับเก้าอี้นี่ อ่าเก็บเก้าอี้ทำไมล่ะมองผ่านรอยแยก เฮ้ย ใครอ่ะ เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ยหรือว่าเขาจะเป็นพี่ไอโตะที่เราตั้งชื่อเขา เขาเลยแอบตามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เหมือนมีเงาคนจริงๆว่ะ เฮ้ย อ่าใครฟะ เปิดไม่มีคนแน่เลย แน่ใจหรือไม่ <laughs> เอาหน้า เปิดแล้ว อุ้ย อ่า ฮัลโหล ไม่ใช่คนเหรอเป็นงูเหรอ เอา ตายปะ น่าจะโดนแดกนั่นไงเรียบร้อย ได้อะไรมาเนี่ยฉากจบอ๋อมีสามฉากจบครับตอนนี้ได้ฉากจบแรกมาโดนงูแดก ฟอด เริ่มใหม่ด้วยอ้าว ชื่อคินุเฉยตั้งชื่อตัวละครตั้งชื่อใหม่เมื่อกี้ไอโตะตัวเดิมได้ตายจากไปแล้ว งั้นเอาไอโตะที่สองก็พอ นี่ไอโตะที่สองครับไปเสร็จสิ้น ทำไมต้องตัวเองนี่ต้องมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองด้วยคือเบอร์แรกตายรู้สึกแปลกๆนะไป สวัสดีครับ ผมคือหุ่นยนต์ caster Aito number two นะครับ ตอนนี้เนื่องจากเบอร์หนึ่งได้ตายจากไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันกับเบอร์สองนะครับ จะใช้เสียงนี้เล่นทั้งเกม ได้วะไม่เอาดีกว่าไหม อ่านจดหมาย นี่เหมือนเดิมนะครับ ผมจะกดข้าม เอาวะ อ้าว มี save ก็ไม่บอกโถ่เอ้ย แล้ว save ตอนเป็นเบอร์สองด้วยนะ number one เราตายไปแล้วอ่ะ อ่านจดหมาย อันนี้ผมว่าเราต้องส่องไหม คือถ้าไม่ส่องจะเป็นไรไหม ไม่ส่องแล้วกันนะ เอา กลับมาที่เดิมเฉย ชั้นบนสิ อืม ชั้นล่างอะมีอะไรไหม เอ เปิดเลื่อน มีบางอย่างติดชะงักอยู่ข้างใน งั้นถ้าผม หยิบเก้าอี้มาส่องเหมือนเดิม และรอบนี้ผมจะไม่เปิดอะไร วางเก้าอี้ เขาบอกจริงๆเขาบอกให้หยิบสาเกมาทำอะไรสักอย่างใช่ไหม มีกล่องนี่นะ มีอะไรในกล่องบ้างไหม ไม่มีเลย อืม มองผ่านรอยแยก แอบมองก่อน มีผู้ชายอยู่ อ๋อโหมีเคาะด้วย เคาะเรียก ไม่ ไม่ ไม่เปิด ไม่เปิดแล้วรอบนี้ คราวที่แล้วเปิดก็กินหนูอ่ะ หนูจะเรียกตำรวจแล้วนะ ถ้ามีคนมากินเด็กแบบนี้เนี่ย อะไร ใส่หน้า ไม่เปิด เอ่อ ทำไงได้อะ เปิดนี่ เปิดไม่ได้ อันนี้คือมีดอกไม้เหี่ยว เขาบอกให้เอาสาเกมารินใช่ไหมตามจดหมายแล้ว ซึ่งผมทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว รู้แล้ว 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 เก้าอี้ เก้าอี้ เอาเก้าอี้มา เก็บเก้าอี้ขึ้นมา เฮ้ย มันใช้ในห้องนี้ได้นี่นา ลืมไปเลย วางเก้าอี้ อ่า อัจฉริยะจริงๆเรา ดูลิ้นชักชั้นบน ได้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  มีบางอย่างอยู่ข้างใน อ่า ใช้ปิ่นปักผมเขี่ยออกมา จัดไป ปิ่นปักผมหัก ได้ภาชนะสีขาว นี่ไงไว้รินสาเกแน่นอน โอเค ดูดีขึ้นหน่อย เซฟ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามีสาเกเหรอ ระวางที่ไหนอะ อ่า เอาไปให้ท่านเหรอ ถวายท่าน นี่ไงตักสาเก มีฝุ่นอยู่ที่ก้นโอ่ง แล้วไงอะ ถวายสาเกได้ไหม อ่า ใช้ไอเทมเนี่ย ถวายไป ภาชนะอยู่ชิ้นหนึ่ง มีบางอย่าง มีฝุ่นติดอยู่ที่ก้นโอ่ง แสดงว่าโอ่งมันว่างเปล่าใช่ไหมล่ะ ในกล่อง เปิดประตูเลื่อนนี่ก็เปิดไม่ได้ฮะ เอ้า ผมทำทุกอย่างแล้วนะไม่เห็นมีอะไรเลย ดอกไม้เหี่ยวเฉา แล้วผมจะไปเอาสาเกมาจากไหน ฉี่ใส่ อัปรีมาก เฮ้ย เดี๋ยว เอาได้รับสาเกจากหมู่บ้านเฉย อ้าว สาเกกลิ่นหอมที่กลั่นจากหมู่บ้าน อยู่ๆก็ได้มา อ๋อ มันอยู่ในถุงนะ <laughs> วางอย่างกระถุงขยะ จะใครจะไปรู้ปะ เดินวนตั้งนาน อ่า เอาไงอะ วางสาเกได้ไหมเนี่ย วางไม่ได้เหรอสาเกเนี่ย ถวาย ถวายท่านเทพด้วยสาเก วางเก้าอี้ก่อน ปีน ยื่นสาเกออกไปนั่นแหละ <laughs> เราจะไม่สนทนากันนะคะ ไม่เปิดประตูค่ะ มีเรื่องอะไรติดต่อทางช่องนี้นะคะ มีบางอย่างถูกขว้างเข้ามาในห้องผ่านรอยแตก ได้เกล็ดขนาดใหญ่ อ้าว เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว อุ้ย มีงูยื่น เดี๋ยวส่องอีกรอบได้ไหมเนี่ย มองผ่านรอย <laughs> นั่นอะไรอ่ะ งู ไม่เป็นงูไปได้แล้วเนี่ย เก็บเก้าอี้แล้ว กลับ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  อุ้ย มีจดหมายใหม่แล้ว เซฟไฟล์แรก ไอโตะเบอร์สองทำได้ดีมาก ถ้าทางเธอจะรอดแล้วเนี่ย อ่านจดหมาย ฝนตกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ เม็ดข้าว สาเก ปลา ปศุสัตว์ ไม่มีอะไรเหลือให้ถวายอีกต่อไปแล้ว เพราะแบบนั้นเจ้าคงจะเข้าใจ และยอมไปหา เทพแห่งหุบเขาแต่โดยดี มันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำมาตลอดตั้งแต่นานมาแล้ว เพื่อปกป้องหมู่บ้าน ก็คือเราเป็นเครื่องสังเวยเหรอ อะไรฟ้า โอ้ย ไม่ต้องลำบากขนาดนี้อะ เซฟก่อนนะ ผมว่ามันไม่ ไม่น่าจะจบอย่างนั้นดิ ใช้เกล็ดขนาดใหญ่เปิดประตู อ่า เปิดได้ฮะ เกล็ดขนาดใหญ่แตกเฉย ตู้ทำเกล็ดเขาแตกแล้ว กิโมโนขาวเก่าๆ อ๋อ ได้กิโมโนขาวเก่าๆมา กิโมโนขาวมีรูบนชุด ดูเหมือนไม่น่าสวมใส่ได้ เอา แล้วเอามาทำไมอะ เซฟไฟล์สามครับ แยกไปเรื่อยๆ จังหวะนี้ และในนี้มีอะไรอีกไหม เปิด ซ่อนเลย อืม ดูลิ้นชักข้างล่าง เผื่อมีของ เอา ดูเร็วเกิน เอาไงดีอะ วางเก้าอี้เหมือนเดิม เผื่อทำอะไรได้ มีอะไรที่ดูดีบ้างไหม มองผ่านรอยแตก เป็นงูอะ แล้วถ้าเราเปิดไปนี่ โอ้โห เคาะแล้ว อ่าทำไมอย่างนี้ไม่น่ารอดเหรอเปลี่ยนชุดได้ไหมชุดสีขาวนี่ช่วยเราเราเราอะไร <laughs> ช่วยอะไรเราได้ลิ้นพันแล้วเนี่ย ไอ้ไม่มีอะไรที่เราทำได้เลยเหรอ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมทำอะไรไม่ได้แล้วต้องเปิดประตูเหรอ เพราะว่าในจดหมายเหมือนกับว่าให้ไปหาท่านแต่โดยดี ปะ ใช่ต้องแน่ใจแล้ว ไม่เอาฉากจบเดิมนะเป็นเงาเหมือนเดิมเลยอะฉากจบเดิมแน่นอนเลย เป็นงูไหม นั่นไง เหมือนเดิมอะเปิดประตูแล้วเหมือนเดิมอะ ทำไงวะโดนแดก ใช่ครับฉากจบเดิมเราเล่นต่ออันใหม่ มาไอโตะ Mark Two สามารถย้อนเวลาได้นะครับเป็นความสามารถพิเศษ เราต้องทำไงอ่ะวางเก้าอี้อ่า ต้องมีบางอย่างที่ใช้ได้ดิ ลิ้นนี่มันอะไรเนี่ย คุณจะทำอย่างไร ยื่นกิโมโนให้ดึง ดึง ซนจะเป็นอะไรไหมเนี่ยดึงเลย เออ อ้าวไปดึงลิ้นเขาอีกเอาแล้วไง อ้าว อ้าว <laughs> โดนตี ยื่นกิโมโนสีขาวให้ เอาไปเลยเสียกิโมโนสีขาวเก่าๆไป ได้รับปิ่นปักผมลูกท้อมาแทน เอาแล้วไงอะ มองผ่านรอยแยกวางเก้าอี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมองนะ ปิ่นปักผมลูกท้อเหรอ มองผ่านรอยแยกสิ ไปยัง ยังอยู่กับเป็นคนแล้วด้วย อ่าเราปิ่นปักผมมาทำไมอะ ปิ่นปักผมลูกท้อ เอ๊ะ เรา อะไรวะเนี่ยตูต้องทำอะไรต่อ เคาะแล้ว มีเสียงเบาๆมาจากอีกด้านหนึ่งของประตู เงี่ยหูฟัง เอาว่ะพยายามจะสื่อสาร สาวน้อย บอกชื่อของเจ้าให้ข้ารู้หน่อยสิ เอา บอกชื่อไปหรือเงียบไว้ อ่า บอกก็ได้ ข้าชื่อฮาคุดะ จงไปดูที่ด้านหลังของแจกันซะสิ ถ้าเจ้ากล้าพอแล้วก็นะ ด้านหลังของแจกัน จัดไป ไอโตะมาร์คทูได้ดู อ้าวมีจดหมายเหรอ อ่าน จดหมายรักแน่ๆเลย เขาต้องสารภาพรักกับเรา ไหน พวกเรารู้สึกละอายใจจากใจจริง ที่ต้องถวายตัวเจ้าให้แก่เทพแห่งหุบเขา แต่ว่าตอนนี้หมู่บ้านกำลังแย่ ความกล้าหาญของเจ้าจะได้รับการกล่าวขาน สืบต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นอย่างแน่นอน สำหรับเจ้าที่ไม่มีเครือญาติหลงเหลืออยู่อีกแล้ว การได้เป็นภรรยาของท่านเทพแห่งหุบเขา ต้องทำให้เจ้ามีความสุขแน่ อ้าว นี่ตูเป็นเครื่องสังเวยแล้วเหรอ ไอโตะหมายเลขสองเอ๋ย ได้โปรด ยกโทษให้กับสิ่งที่พวกเราทำด้วยนะ โอ้ยชะตากรรมของเบอร์สองไม่ได้ดีไปกว่าเบอร์หนึ่งเลย ได้รับจดหมายฉบับที่สี่ แล้วไงต่อ โอ้ยเคาะแล้ว เซฟ เอาวะ น่าจะถึงจุดตัดสินฉากจบแล้วครับ เอ่อ เราทำอะไรได้บ้างอะ อืม มองผ่านรอยแตก มีแต่ท่านยืนอยู่เหมือนเดิม ถ้าผมเปิดประตูแล้วโดนแดกเหมือนเดิมนี่คือเคืองมากนะ ไป มาถวายแล้วค่ะ ถวายตัวรับใช้ อ๋อ ท่านเข้ามาแบบเป็นคนแล้ว ท่าน ท่านฮาคุดะของเรา อย่าร้องไปเลย ไอโตะหมายเลขสองเอ๋ย การเป็นเทพก็ไม่ได้แย่หรอกนะ อะ เฮ้ย จบดี ใช่ปะ น่าจะนะ กลายเป็นข่าว กลาย กลายเป็นข่าวใช่ กลายเป็นขี่งูขาวเฉยเลย และแล้วไอโตะหมายเลขสอง ก็ใช้ชีวิตร่วมกับท่านฮาคุดะ ตลอดไป จบ เหรอ ใช่ด้วย กลับสู่หน้าแรก อ้าว เป็นฉากจบสาม และฉากจบสองอ่ะ เอ๊ะ ฉากจบสองนี่ตอนไหนวะ ทำไงอ่ะ อยากรู้ อ่า ผมต้องย้อนไปตอนไหนอ่ะ อันนี้คือตอนที่ได้ปิ่นปักผมมาแล้ว แต่ว่า ผมยังไม่ได้ ดอกไม้เหี่ยวเฉา อ๋อ ยังไม่ได้ ฟังนี่ใช่ไหม ถ้าผมไม่บอกชื่อใช่ไหม เงี่ยหูฟัง สาวน้อย จงบอกชื่อของเจ้าให้ข้ารู้หน่อยสิ ไม่บอกอ่ะ มนุษย์นี่ช่างขี้ขลาดเสียจริง จงไปดูที่ด้านหลังของแจกันซะสิ อ่า รอบนี้เราไม่บอกชื่อครับ จะเป็นยังไง เหมือนกับท่านจะโกรธนิดนึงนะครับ ตอนจดหมายฉบับแรกเขาบอกว่าอย่าทำให้เทพแห่งคุณเขาโกรธ หุบเขาดิ น่าจะเป็นชื่อเทพแห่งคุณเขามากกว่านะ มันดูเหมาะกว่า แต่ช่างเถอะ พวกเรารู้สึกละอายใจจากใจจริง ที่ต้องถวายอะครับ เหมือนเดิม เป็นภรรยาได้มีความสุขแน่นอน ยกโทษให้เราด้วย อ่า แล้ว ได้รับจดหมายฉบับที่สี่อันนี้ไม่เคาะฮะ เอาเคาะเหมือนเดิม จัดไป เปิด ต้องเปิดแล้ว มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงรอบนี้โดนแดกเหมือนเดิมไหม การไม่บอกชื่อนั้น อ้าว อย่าเศร้าไปเลย ข้าเทพแห่งหุบเขา จะทำให้หมู่บ้านของเจ้าอุดมสมบูรณ์มีพืชผลเก็บเกี่ยวไม่ขาด นี่คือฉากจบสองที่ ที่ โดนแดกปะ อ๋อ เสียสละเพื่อหมู่บ้านครับก็คือโดนแดกเข้าไปแต่ว่า หมู่บ้านก็ยัง ได้รับสิ่งที่ดี ฉากจบนี้ก็ดีกว่าฉากจบแรกนิดหน่อยตรงที่เราโดนกินเข้าไปเหมือนฉากจบแรกก็จริงแต่ว่าฉากจบนี้เนี่ยท่านเทพฮาคุดะของเราสัญญาว่าจะทำให้หมู่บ้านเรา อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ครับเลยกลายเป็นสีเขียวแต่ว่าฉากจบที่แท้จริงเนี่ยเป็นสีชมพูเลยอ่ะเป็นเหมือนแบบ ดอกไม้ทุกอย่างผลิบานเหมือนเป็นความสุขที่แท้จริงอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ก็ถือว่าเป็นเกมสั้นๆเกมหนึ่งที่โอเคครับแต่ว่าก็ไม่ได้ประทับใจอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้แย่นะก็โอเคแหละ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ จะว่าไปลองสังเกตดูนะครับว่าหลังจากเล่นจบแล้ว หน้าจอเกมตอนเริ่มเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยเป็นเด็กสาวคนหนึ่งด้านข้างมีเหมือนกับมีหางงูสีขาวอยู่ อ่า ถือว่า happy แหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับและก็แน่นอนครับขอขอบคุณทีมงานของทางเพจ Whatever Zone ด้วยที่แปลเกมนี้ออกมาสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับลองโหลดไปเล่นได้ลองโหลดไปชวนเพื่อนๆเล่นได้นะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานก็อย่าลืมกดไลค์เพจของเขาด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปของผมด้วยจะดีใจมากขอบคุณมากครับไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย